สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีซีรีส์มานำเสนออีกแล้วนะคะ บุปผาวสันต์จันทราสารทฤดู เมื่อนางเอกมาจากโลกอนาคต ขอแลกชีวิตที่เป็นอมตะกับการได้เจอรักแท้ จนได้ย้อนเวลามาพบกับประมุขทั้งฝ่ายดีและฝ่ายมาร คนหนึ่งก็ช่างดี มีคุณธรรม ส่วนอีกคนหนึ่งรูปงาม แต่ออกเจ้าเล่ห์นิดๆ แถมโหดร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่ชายหนุ่มทั้งคู่มีคือรักนางเอก ที่มีความสดใส เปิดเผย และจิตใจดี แล้วใครกันคือรักแท้ของเธอ กับประโยคที่ก้องในหูเธอว่า เมื่อเธอลืมตาขึ้น เห็นชายใดเป็นคนแรก นั่นคือรักแท้ของเธอ เราต้องลุ้นไปกันนะคะว่า ระหว่างฝ่ายดีและฝ่ายมาร ใครจะได้ใจนางเอกไป เรื่องนี้แอดชอบนางเอกเป็นพิเศษเลยค่ะ เจ้าลู่ซือ ชอบมากเลย ถ้าใครชอบเรื่องนี้นะคะ ลองไปติดตามดูนะคะ เป็นซีรีส์ที่น่ารักมากเลย นางเอกจะออกแนวโก๊ะๆนิดนึงนะคะ เป็นซีรีส์ที่ออกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แอดว่ามีใครหลายๆคนต้องชอบเรื่องนี้แน่เลย